โอ้โหซันนี่เปิดนิ่งมากครับ
อ้าวนี่แหละครับ นักเตะสองคนนี่แหละครับที่จับมือกันบ่อยที่สุด ดู นี่งานภูเก็ตเบฮิลคู่นี้ <laughs> ตะเปิดตะนครชง เตะซันแบ็กยอดครับ ครั้งหนึ่งเคยขึ้นฟีดในโลกโซเชียลครับ จับมือกันเยอะที่สุดครับ สถิติยังเป็นของเขาครับ จับสายฟ้าเสิร์ฟ มูกิตเปิดได้ครับซันนี่ตีตุ๊กแก มูกิตเตะหนีบล็อกดีครับ ตะนครเปิดได้สวยครับ โอ้โหลูกนี้กดลงหน้าเน็ตครับ จับกฤษดาสังวัง ซันนี่เปิดหลังเท้าง่ายๆครับ ลอดบล็อกครับ ซันนี่มงคลเสิร์ฟ หลังเท้ามาตายังเปิดได้ครับ ถัดบล็อกออกข้างไปครับ ตะนครศรีเสิร์ฟ ซันนี่ไล่ชงมาได้ ซันนี่มงคลเสิร์ฟ ตาเปิดเข่า จับกฤษดาสังวัง โอ้โหซันนี่เปิดนิ่งมากครับ ซันนี่มงคลเสิร์ฟ จะเปิดซ้าย จับกฤษดาเสิร์ฟครับ7-3ซันนี่เปิดไม่ดีครับเจ้าปาร์คจุลาชง เกี่ยวไม่อยู่ครับ ตาเปิดหัวดีมากครับ7-3ลูกออกครับ ตานครศรีเปิดแต่ครับ ซันนี่เสิร์ฟ จะเปิดไม่ดีครับตานครลากเล่นเอง7-4ซันนี่เปิดไม่ดีครับ ตะเปิดสวย ดูจังหวะขึ้นทำลูกนี้ใกล้เน็ตครับโอ้โห ทัดหน้าแข้งครับ8-4ปาเปิดเข่า ซันนี่เสิร์ฟ4-8ตานครเสิร์ฟ8-4ปาเปิดได้ครับ ตาเปิดสวยครับ ลูกนี้โดนแถบขาวเด้งกลับครับ ซันนี่เสิร์ฟ หยอดไม่ข้ามครับ ตะเสิร์ฟ 8-5ครับจับกฤษดาเสิร์ฟ ปากเปิดไม่ดีครับ ลูกนี้เปิดเสียครับ 9-5ซันนี่เปิดนิ่งครับ เตะไม่ข้ามครับ 10-5จับกฤษดาเสิร์ฟ ลอดครับ ซันนี่เสิร์ฟ จับชงห่างครับ 10-5เสิร์ฟดีครับ ตะนครเสิร์ฟ ซันนี่เสิร์ฟครับ จะเปิดหลังเท้า 6-11ซันนี่เสิร์ฟ 11-6เฮ้ยจับเสิร์ฟ ลูกเดียวเกมครับ 12-6 มูกิตเปิดได้ ซันนี่ชงต่ำครับ เตะเจิดออกหลังไปเลยครับ